คือคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับ 0973346777 นะครับผม ไปอีกบั้งหนึ่งกำลังเคลื่อนพ้นเข้าฐาน นักสู้หน้าเดียวนะครับ เพิ่นว่าจังใดนะครับ ข้างหลัง อ๋อ การอกหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม นี่เข้ามาต่อกัน คำไผ่ทะลุฟ้านะครับ โอ้ หางสีดำนี่ครับ หางล้นไฟเป็นเอกลักษณ์ของคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอ โอ้โห นายกบัตรนะครับผม นายกบัตรเป็นคนล่างนะครับผม เอ้ยยะ มือเกือบนะครับ เกือบสูญพันธุ์นะครับผม เขามาบ่เบิ่งตามมาตาเรือนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวลบมาทางพี่ โอ้ย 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 ขอโทษ ขอโทษ กระรอกน้อยนะครับผม นี่นะครับ บังร่อนดีกว่า เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าก่อนครับ นายกสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อันนี้ถ่ายคลิปนะครับ ไว้ทะลงตอนบั้งไฟตกถึงพื้นนะครับผม ที่ถ่ายจากช่วงนี้ละไปนะครับ
ได้ มีแต่เราทักมาหา จม
นะครับ นี่
ไฟยังสิได้หน่อย
นี่คือหลอดพ่ออยู่ใสกับมานนะครับ กับท่านนายกเพิ่นล้างบั้งไฟเก่งนะครับ ล้างไฟเนียนนะครับผม อ่ะ บั้งนี่นะครับ เอานี่ผู้ใดนี่นะครับผม เอาเขามาเบิ่งคนอีกคนหนึ่งนะครับผม ท่านนายกบัตรนะครับ อันนี้บังร่อนนะครับผม นี่ร่อนเจริญนะครับ ล็อกเจริญนะครับผม นี่นะครับ โอ้ นะครับ มื้อนี้บ่เข้ากล้อง บ่เล่นกล้องนะครับผม มาอีหยังบ่ฮู้นะครับผม ว่าเงียบขรึมนะครับ บั้งนี้นะครับผม นะครับ <laughs> โอ้ นี่เครียด เขากดดันเจ้า เขากดดันเจ้าหรือเมียด่า <laughs> กดดันคัก บ่เว้าบ่จานะครับ เมื่ออาจารย์กดดันนะครับผม มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ FC ก็กดดันพร้อมนะครับผม <laughs> เอามื้อนั้นขึ้นอยู่ที่ฐานของเจ้าเจ้าหรือของเจ้าพานมื้อนั้น
ที่ฐานชนะ
โอ้ กระจายไหม กระจาย
กระจายเจ้า
กระจายเนาะนะครับผม มันลำดาบเป็นบ่ เจ้าก็เฮ็ดโหดโพดนะครับ
สู่ 37
สู่ 37 มันสูงโพดบ่
มันสูง
สูงเกินไปนะครับ ก็สูงอีหลีล่ะนะ สำหรับบังร่อนนะครับผม <laughs> คันไล่อะไรแปดเพียงนี่หวานเจี๊ยบมา
ขนาดลำดาบนี่ 350
อ้วนน่ะก็คิดเบิ่งนะครับผม โอ้ สุดยอดอีหลี
ถ้าบ่ลำมันบ่
400 เติน
บ่ได้หลายปานนั้น
<laughs> ไหลลงหอดพื้นแล้วติ <laughs> ลำนี้มันล่างสะบัดหัวออกอย่างดีวะ มันสั่นขนออกให้นะครับผม รอลุ้นรอเชียร์นะครับ มีบั้งไฟบั้งแรกนะครับ ได้เชียร์กันแท้เลยแน่นอนนะครับผม
ดำคักเอา มันอ้วนมันสิออกจากฐานโน่นนี่ ถ้ามึงบ่ไปมึงอยู่ฐานนะลูกเอ้ย บอกมึงไปเลย
อันนี้ครับ นี่คือบังร่อนบอกว่า มือมันอ่อน คันมึงบ่ไปมึงอยู่ฐานเด้อลูก ว่าซั่นนะครับ โอ้โห ร่อนเจริญบอกนะครับ นะครับ ไอ้ร่อนบอกนะครับ
เอา
นะครับ
อะไรบอกเลย
บ่ให้บ่ให้
ไป
ไฟอ่อนเลย ไฟเดดิกาย มันก็แห้งอยู่หรอกว่ามันขึ้น
พอแล้ว
แห้งมือแข็งกับแห้งมือเปียกมันต่างกันเด้อ
ย่านนี้มันตัวกับว่าเนี่ย กูอาจไปบนนางหอดฐานเลย
อ๋อ มันลอกบ่อยมันอ่อนกับบ่ต้องให้มันไปนะพวกใหม่
โอ้ล่างไปเลยบ่ยัน
ถ้ามันไป
มาหอดบ่มีไผล่างให้มันบ่นี่
เครื่องบังที่
ต้องล่างไปเลยครับถ้ามันบ่ผ่านนี่
เขาบ่ผ่านหาเพิ่นสิล่างบ่มี
หาคนบ่ล่างบ่ได้
ทุ่มเลย นั่งเสร็จออกก่อน
บ่ เฮ็ดออกก่อน
มา
เกียงกูเนี่ย เกียงกูเนี่ยมันอยู่ติดเต็มไหม
ครูบาอาจารย์อยู่ไหน มาซอยกัน
หลายอาจารย์หลายอาจารย์คักนี่แล้วกันนี่
อยากก็มาบ่ได้ดอกหลายบ้านป่านนี้จักสิไปซอยผู้ใดเนี่ย ไม่ใช่หนูก็มาบ่ได้ดอกหลายบ้าน
โอ้เจ้าก็บ่รู้หลายเขาเจ้าสิบ่ไล่น้ำห่วย
ครับผม ครับ
ว่าให้ก้อยมดแดงมากเนี่ยก็ว่าจะไปย่ำเลย
คิวยากครับกำลังสิออก
ครับ
บ่ครับผมไฟใหม่โอ้ผมไฟเก่าแต่คนก็เล่น
โอ้จุ่มไหลร้อนน้ำตาเลย
21,500ใช่ไหม
พ่อละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหัวหน้า
โอ้ย คันอีกไม่นึงนี่บ่ต้องเอาไปใส่เด้อ
นมมา
คันสิเอาไม่นึงนี่บ่ต้องเอาไปใส่หรอก
สีใส่ซีผมรอดตกใจสีใส่ซี
เอาเบียร์มาหยอดให้แน่หน่อยนิดหน่อย
โอ้เบียร์มาละ
ไปล่าง
หาคิดดูตัว
เอา
บ่
ต้มมา
ผมใช่
ซอซอถ่าจน
ไปก่อนเด้อทางนี้ไปก่อนเด้อทางหันเด้อเพิ่มเพื่อนเด้อ
คนละฐานอยู่
หิวน้ำ
น้ำไม่บางร้อนนะ
เดี๋ยวนะไม่กินไหมคุณ
มือนี้บ่ครับ
บ่อันนั้นนี่เนาะนี่มันบ่ผิดนี่เนาะบ่ผิดนี่เนาะ
บ่ติด ใส่อีกนะมันกี่ต้มคือบ่ติดนะ
เอาขี้ต้มใช่
เออ บ่แล้ว
บูที่ไปเปิดเงินกลางขึ้นไปถือต่อไปนี่ ร้อนร้อนมึงเอาไหมไม่กูในร้อนกูฟาดมึงฆ่านี่
งอกกันแล้วผมงอกกันแล้วเปย
เอออีใหญ่เท่า
เจ็บ ผู้นี้แซวว่าหัวงอกนะผู้นั้นแซวว่าข่อยเป็นใหญ่เจ้าเพราะว่าเจ้าผมมันยังปงเนี่ยโอ้ยหนักกว่าเก่าอีกเนี่ย มวยสูสีครับ มันแซวว่าคือถือต่อเนี่ย
กินร้านมันเลยแบบที่นี่มันเป็นใหญ่ห้องต้องกินเยี่ยงอยู่ร้านที่วัตถุยาง
เอาอีกนะครับ
ใส่นี่ใส่นี่บ่ว่าเอากี่ต้มใส่กัน
ใช่เลยคำไผ่
เดี๋ยวเข้าไป
มันอ่อนที่แดกเลยครับ ไป
ติดบอลร้อน กองเนี่ยติด
เดี๋ยวล่างไว้ก่อนเดี๋ยวรู้มาล่าง
เดี๋ยวผมเสือไม่ล่างให้ดอกเดี๋ยว
พร้อมแล้วนะครับทีมงานคำไผ่ทะลุฟ้านะครับบังแรกนะครับผม
ไอ้ตัวมันจะเหรียญนี่ มันไปเก่าครับ
ทิ่มเนาะ ผมก็โอนลงที่นี่ก็ไหวแล้ว กินอยู่ได้นี่ผม นอนโดนเราพวกมัน
นะครับผมนี่ ล่างเซ็ตเรียบซับเรียบร้อยแล้วครับทีมงานทำไผ่ทะลุฟ้านะครับกำลังสีเคลื่อนโค่นเข่าฐานนะครับกำลังสีแบก บังไฟออกจาก เต็นท์พักนะครับ
หางสีดีออกแล้วบาทที่นี่
ใช้โยแล้วนะครับผมนะ บังไฟบังแรกเคลื่อนพ้นเข่าฐานทีมงานคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอเสือท้า <laughs> เสียท่ามือทองกำหางบังไฟเคลื่อนพ้นเข่าฐานเป็นที่เรียบร้อย นี่นะครับเดินทางเข้าฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คำไผ่ทะลุฟ้านะครับนายกบัตรนะครับบังรอดนะครับ ท่ามือทองนะครับ มาแล้วนะครับผมเบิ่งนั่งต่อกันนะครับ นี่คือนั่งต่อนะครับ
เจ้าของบ่ได้ถือตะเกียได้นี่ถือต่อเพิ่น
<laughs> ถือต่อเพิ่น <laughs> แม่เลี้ยงเปถือต่อเองนะครับ
เด้อผู้ใหญ่คน
<laughs> ถือบังแรกแตกเลยกัน <laughs> รอลุ้นรอลุ้นนะครับ นี่คือคำไผ่ทะลุฟ้านะครับไปหาเธอนะครับเขื่อนพ้นเข่าฐานไม่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวางหางบังไฟลงตรงถุงพื้นเรียบร้อย วางหางบังไฟใส่กับฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ นางต่อของเฮาคือแม่เลี้ยงเป้นะครับมือนี้แม่เลี้ยงเป้มาถือต่อให้คำไผ่ทะลุฟ้าบังแรกเปิดงานนะครับเราบอกลุงหลอดว่าจังไดเกาะ
บ่แตกได้หลาย พิจารณาด้วยบังไฟเก่าแต่ปีกาย
เจ้าไล่วะเจ้าไล่วะ
บ่
<laughs> แก้วน้ำมันฐานนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม นี่บนฐานคือ คำไผ่ทะลุฟ้านะครับผมบังแรกนะครับเปิดงานประเพณีนะครับ มันบอกว่าบังไฟเก่าตะปีกายนะครับผมเบิ้งซื่อๆนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับ นายกบาทครับ บังร่อนนะครับ <laughs> ล่างบังไฟบังนี้นำกันนะครับลุ้นกันไปครับ
ของคำไผ่ทะลุฟ้า ทำการเปิดงานรวมในงานประเพณีบ้านซ่งแย้ ขอให้ขึ้น ลงสตาร์ทเป็นไปได้หลาย ทุกจุดทุกมอง ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วไหมล่ะ ปลอดภัยไหม เพราะฉะนั้นคำไผ่ทะลุฟ้าจงโชคดี 3 2 1
คำไผ่ทะลุฟ้าครับ หายลงไปหายลงไป ไปได้เสย <laughs> ไปได้นะครับเขาเมฆรีบไปเลยนะครับบ่ยังเห็นหัวเห็นคอรอลุ้นกันไปครับ เสียงอีหยังดังปุ๊เบิ่งหั่นนี่เสียงหยังดังปุ๊ เทียนรุดบ่
เทียบบ่รุดแล้ว
เทียนบ่รุดลำแล้ว เป็นได
โอ้ยบั้งไฟเก่าแต่ 30 ปีที่แล้วยังขึ้นพี่น้อง เป็นไปได้จังได๋ พูดออกมามีแต่ใยแมงมุมเต็มอยู่ คำไผ่นั่น
เออ
โอ้ย ตายห่าแล้ว
ไปได้เสย
ไปได้เสย หวานเจี๊ยบคือเก่าอยู่ ผมมาอยู่นี่ บั้งไฟซะพร้อมตั้งธาตุพนมบุญ
เงือดหลายเดียว 10 คะแนนผ่านไป บ่ยังเห็นอยู่ สินำหา ใส่ไปเห็นบั้งไฟ ให้เห็นบั้งไฟแน่ ใส่ ฟ้านั่นบ่ ทางนี้บ่
ครับผม 80 ผ่านนะครับ พี่น้องเบิ่งเลข 300 นะครับ
เจ้า เจ้า
เลข 300
ใส่ละพ่อใหญ่นั่นไปใส่ละ
เบิ่งกันไป
เบิ่งกันไปครับ
คอยดูคอยหมุนรถนะครับเบาๆ ของเขาที่เราตั้งแรกนะ ยังทำเวลาครับ
วิดไปแล้วนะครับ บ่เห็นนะครับ
300 พอดี
300 พอดี
300 พอดีเจ้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ